ติดตามก่อน โอ้ อะไรอะใช้ item boost สิบอัน ได้กระเป๋าสอง ได้ระเบิดเหรอ เก็บ ปืน เอ อาร์ หนึ่งกระบอกได้ ซี โฟร์ โอเค
สวยแจ่ม เบอร์สี่ติดตามเบอร์หนึ่ง
ใช่ ส่วนผมติดตามพี่เชา
ไซโยนาระ
ลาก่อน โอ้เครื่องบินบินไล่ตัดด้วย โอ้ลงตรงนั้นเหรอ ไม่ดีมั้ง <laughs> ไม่ดีมั้ง
สองคนไม่ดีอ่ะ
ข้ามน้ำมาตรงนี้ดีกว่าไหม
ไหน
<laughs>
ฝั่งไหน
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วข้าม ตรงนี้ไหมไกลไกลไกลหน่อย เส้น
ได้นะ
ได้ ตรงนี้ก็ได้ที่พี่มาร์กก็ได้อยู่หรอก แต่ว่ามันใกล้ลำนี้ไง
อืม
พอใกล้ลำนี้แล้วมันเสี่ยงเกินไปไง แถวนี้ไหม แถวนี้คืออะไรเนี่ย แถวเนี้ยที่ผม mark เนี่ย สองคนโอเคนะ แถวนั้นอะ
ได้อยู่นะ
แต่ว่าคนอื่นก็โดดถึงไง โดดไปก่อน ถ้ามีคนลงค่อยพ้นไป ถ้ามีคนลงเดี๋ยวก็ข้ามไปไกลๆก็ได้ เพราะเครื่องบินมันลายตัดไง
มันถึงทุกที่
ใช่ โอ้โห โดดทะลุยอดเขา แม่วิวดีซะด้วย ซื้อชุดเพราะอยากได้อยากเปลี่ยน skin ร่มเฉยๆเนี่ย เบื่อร่ม เค เอฟ ซี อ่ะก็เลยไปเอา skin ร่มปืนฉีดน้ำแทน
มีเมืองใหญ่สองคน
ขวามือเหรอ
ข้างหลังอะ
อ๋อ ข้างหลัง ตรงนี้ไม่มีใครนี่
ไม่มีเลยเงียบกริบ
งั้นเอาตรงนี้แหละ แล้วค่อย
หมู่บ้านที่เป็นแมนชั่นยังเงียบเลย
ๆ ใช่ แล้วค่อยฟาร์มแล้วเข้าวง โอ้ยสงสารเพื่อนจัง
ไหน
เพื่อนยังไม่ถึงพื้นเลย แสดงว่าโดดท้ายวง และแน่นอนครับ <laughs> วงอย่างไกลเลยเพื่อนเอ้ย ผมใช้ เอ็ม โฟร์ เอ้ย อาร์กับ เอ็ม เค สิบสอง นะพี่ ลูกเขียว
ใช้อาร์คกับคาอ่ะเปลี่ยนก็ได้ไม่อาร์คละ
ทำไมอ่ะ ซ้ำเหรอ ซ้ำไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ทับลายกันไม่ได้นะ
A few moments later.
ไปได้ละ
ผมยังไม่ได้กิฟตรงเลย
กู้ก็ไม่ได้
ของเหมือนฟู มีรถอยู่ข้างหน้าไหมอ่ะ ไม่มีเหรอ พี่ไม่เจอรถเลยเหรอ
อืม
ไม่เจอรถเลยเหรอ
อืมเนี่ยเจอแล้ว
ขับมารับหน่อย ผมอยู่ที่เดิมเลย
ไหน
ผมวิ่งหาสักหาคูณแปดอยู่
อืม
หลังจากที่วิ่งหาคูณแปดมาอย่างทั่วและละเอียด
เจอ
ไม่เจอ
อ้าว มันควรเจอ
อยากเจออยู่เหมือนกันแต่ไม่เจอ ตรงนี้คือลานจอดรถ จะมีรถดีๆสักคันหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ ลานจอดรถที่มีแต่ซากรถ เอ้ย รถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามาหานะเธอ นี่ดิฟด้วย ไป <laughs> กี่ที่นั่งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่นั่งเหรอ แต่นั่งสบายนะ มีแอร์หลังด้วย ไหนขอดูที่ตกแต่งยังไง มีจอตรงกลาง พวงมาลัยดูอึดอัดนะ หลังคาเหมือนจะมีสลูปแต่ไม่มี <laughs> ย้ายไปนั่งเบอร์สาม มีแอร์หลังด้วย นั่นนะแอร์หลังอยู่ที่พื้นนะ
นี่อะไร
เบอร์สี่มีแอร์หัว ที่เหลือไม่มีอะไรละ อะไรพี่ อ๋อ ไอ้นี่นั่นไง รถอุ้มเกราะ รถอุ้มเกราะ นี่ไง พันหนึ่งพี่มีกี่เหรียญอะ
มีอยู่ห้าสิบ
ห้าสิบเหรอ
มาปะ
ไม่พออ่ะ นั่นแหละ ไอ้เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยที่ผมเคยบอกนี่แหละคือ ไอ้รถหุ้มเกราะ ไอ้ที่เป็นรถจี๊ปอะ นึกออกใช่ไหม
อืม
เออ นั่นแหละ รถจี๊ปหุ้มเกราะ เสียงรถ
มีคนมามีคนอยู่
มาไล่ที่ ที่นี่เหรอ มีคนอยู่เหรอ
ใช่
เราจะฟาร์มที่นี่หรือว่าไงดี หรือว่าไม่ฟาร์ม หรือว่าแอบ เพราะ
ดูก่อน
เพราะถ้ามีคนผมแนะนำให้แอบ พี่มีคูณอะไรอ่ะ
อืม
คูณหกเหรอ
คุณสี่
เหมือนกันนี่ว่า ไม่เห็นตัวแล้วอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
เพื่อนเราบินมาเหรอ
นั่นนะ
เอ้ย ได้คูณหกแล้ว เย่
เดี๋ยวละ
เฮ้ย ตกน้ำ เจ็บด้วย เพื่อนปั่นจักรยานมาเหรอ
ใช่นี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 ่อยู่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมเจอของดีอยู่ มาละ มาพร้อมกับคูณหก ฉันได้ยิงกับคูณหกละ มาร์คส้มเหรอ มาร์คส้มเหรอพี่ หลังหินใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ออกไปแล้ว
ที่ขับรถไปด้านหลังหรือเปล่า
อืม
ขับรถไปข้างหลังหรือเปล่า รถขาวอะ
ไป
ไปแล้วครับ
งั้นเราก็ไป
A few moments later.
เอ้าบนหนึ่งบายบายเพื่อนกูก็เก็บมานะจักรยาน
ผมทิ้งไปละ ทำไมมันขับจักรยานนะ คือทำไมอ่ะไม่ถูกใจเหรอพอเป็นที่นี่อ่ะเหรอ เฮ้ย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  เอ้ยอย่า <laughs> พี่อย่าไปเบียดมัน <laughs> ใจคอไม่ค่อยดีตอนพี่ไปปาดตูด ไหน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 พี่เช่ามีคูณอะไรนะพี่เช่าใช้ปืนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เอ็ม ยี่สิบสี่
เอาแลกกันแลกกันเพียงคูณสี่มาคูณหกไป เอาคูณหกไปเอาคูณสี่มา อ่าโอเคอย่างน้อย เอ็ม ยี่สิบสี่ยิงนั้นได้กว่ายิงไกลดีกว่า ผมผมยิงไกลไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
ตรงนี้มีคน
ตรงไหน มาร์คส้มเหรอ
อ่า
ผมมาเข้าด่านเก็บตังค์อ่ะถือ sniper ขึ้นมาแล้วก็ เคาะ ไม่โดนเปรี้ยง ไม่โดน เคาะเล่นพี่ไม่มีอะไรหรอกเหงา ตรงนี้นะ อุ้ยมีคนอุ้ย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 
หึ
มีคนทอนนะ มีคนพยายามยิงใส่ผม แล้วมันยิงเหมือนมันรู้ว่าผมอยู่ไหนอะ พี่เชา จริงๆนะเนี่ย <laughs> มันยิงเหมือนรู้ว่าผมอยู่ไหนอะ เฮ้ยยิงไม่เข้าหรอกจอคอมเครื่องนี้กันกระสุนเว้ย <laughs> ต่อต่อ ข่มขู่ ยิงขู่ พี่เราต้องเข้าวงนะ แล้วมึง มึงก็มาเอาจักรยานอีกแก โถ่เอ้ย
ไปปั่นเป็นเพื่อนมันไหม
ผมก็ว่า จักรยานรอบนี้เท่าไหร่เลยเนี่ย ตั้งแต่ออกจากวัดเมื่อกี้แล้วนะ มันก็เห็นว่าเรามารถคันนี้อ่ะ มันไม่ยอมขึ้น แล้วไม่คุยกับเพื่อนด้วยขับนำด้วย อ่าหาที่เล่นหาที่เล่น หินนี่หรอ ได้ได้ ข้างหน้าน่าจะมีคนนะ มันมีแท็กซี่จอดอยู่ตรงนี้อะ
ตรงนี้
แล้วก็
รถไฟฟ้าเหมือนกัน
ใช่เห็นแล้วรถไฟฟ้าออกขวาไป ซ้ายก็รถไฟฟ้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าระวัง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 ซ้ายรถไฟฟ้า
เข้า มาอยู่ที่หินไว้ดิ
นี่ไง น็อกได้คนหนึ่งผมน็อกได้คนหนึ่ง ตายหมดตายหมดตี้ตายหมดตี้ <laughs> ตายหมดตี้ น่าจะตายหมดแล้วล่ะ เอ่อทางร้อย
ที่บ้าน
ร้อยเก้าสิบอ่ะพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ แถวร้อยแปดห้าร้อยเก้าสิบเสียงจากตรงนั้นนะ
เดี๋ยวตรงนี้
ครับผม นี่ลงไปละ เฮ้ย ใครยิงฉัน ไป ตกใจนึกว่าเสียงจักรยานใครอ๋อของเพื่อนนี่เอง
นั่นน่ะ
ชนเลย เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องยิงให้เสียเวลาอยู่เฮ้ยมีคนมีคนตรงนี้มีคน นั่นไงหมอบอยู่สองคน หมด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  <laughs>
ขี่มาเอาไม่ <chuckles>
แอบหลังพุ่มไม้
เดี๋ยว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 มีคนมาอีกมีคนมา
โอเคโอเค มีมีมีระวังด้วย ข้างผมข้างผมพี่หลังหลังสามเหลี่ยมหลังสามเหลี่ยมอยู่ล่างเนิน
เรียบร้อยตายหมด <chuckles>